สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีสุผู้สุคนเนาะคะเนาะ หลังจากที่บ่ค่อยได้มีเวลาเนาะก็คือว่ากำลังมากำลังเฮ็ดกำลังทำวิดีโอที่บอกว่าเจ้าของสบายเนาะค่ะพี่น้อง เออ แต่ก็บ่แม่นแล้วเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่า อ่ากำลังได้อ่าสองสามมื้อที่ผ่านมาคือว่าปู่เข้าโรงพยาบาล อ่า เพราะว่าปู่อะเพิ่นต้องไปอ่าผ่าตัดอ่าอ่าในเข่าเนาะค่ะแล้วก็ใส่อ่าใส่ใส่พวกอิหยังเมนทอลในเข่าแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะใส่เหล็กใส่เหล็กอ่าในเข่าในหยังนั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเจ็บเข่าเนาะก็เลย <laughs> ช่วงนี้อันก็เลยยุ่งๆแหน่เนาะค่ะก็คือว่าอันคันอันบ่ได้ลงวิอันต้องหาวิดีโอหาเฮ็ดวิดีโอตอนแลงกินข้าวแลงแล้วอ่าก่อนที่จะอาบน้ำเนาะค่ะพี่น้องจึงค่อยจะมีเวลามาเฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะเพราะว่าคืออันเต็มเวลาของอันก็คือว่าตื่นเช้าขึ้นอ่ากะต้องอ่าดูแลย่าเนาะค่ะเฮ็ดกับของกับข้าวเฮ็ดอาหารเช้าแล้วก็พาเขาอันอ่าเข้าห้องน้ำอาบน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หมดซุอย่างเนาะค่ะจนว่าอ่าพาย่าเข้าอ่าเพราะว่าย่าย่างบ่ได้แม่นบ่ค่ะอะย่าต้องใช้รถเข็นตลอดเวลาก็คือว่าอันต้องดูแลผู้เดียวเต็มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็ยังดีว่าเออก็พาย่าอ่าเข้าบ่อนเข้าหยังตอนนี้คืออันว่างก็คือว่าอันกินข้าวแลงแล้วแม่นบ่ค่ะอันก็ได้มีเวลาอ่าขึ้นมาเก็บบ้านเก็บหยังเทิงๆแล้วก็เมี้ยนห้องนอนเมี้ยนหยังเจ้าของแล้วก็อาบน้ำจักหน่อยก็ต้องพาอาย่าเข้า <laughs> เข้านอนเนาะค่ะพี่น้องพู้นแหละสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มจั่งค่อยอันจะได้นอนเนาะค่ะพี่น้องตอนเช้าก็คือแบบเต็มเวลาก็ต้องแล่นหน้าแล่นหลัง <laughs> เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดกับข้าวไทยก็บ่ได้ค่ะต้องเฮ็ดอาหารอิตาเลียนแล้วก็อันก็บ่ได้เฮ็ดถนัดอาหารอิตาเลียนนำเนาะอันก็เฮ็ดส่ำที่อันเฮ็ดได้อันใดบ่รู้อันก็ถามย่าว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> นี่สามมื้อละสามมื้อแล้วเนาะค่ะที่อันแบบอ่าแล่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ผู้เดียวเนาะเพราะว่าสามีนางก็อยู่ก็จริงแต่ว่าอ่านางก็ก็คือว่าต้องแล่นอ่าไปเบิ่งปู่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะแต่ว่างานในบ้านคือว่านางช่วยบ่ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องนอกจากปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดหน้าต่างกันตอนเช้าตอนแลงแค่นั้นเองอันก็เลยจะเหนื่อยๆแหน่ช่วงนี้เนาะเพราะว่าคืออ่า ปู่อาจจะอ่าผ่าผ่าตัดอ่าอาจก็อาจจะโดนอยู่เพื่อจะจะย่างได้ก็อันก็บ่รู้คือกัน อาจจะเป็น สองสาม อาทิตย์เนาะเพราะว่า ปู่ไปผ่าได้สองมื้อจะเข้ามื้อที่สามเนาะค่ะอันนั้นเขาก็จะมื้ออื่นก็จะเริ่มหัดเดินเนาะเพราะว่า ตอน ทุกทุกมื้อตอนกินข้าวเว้นแล้วอ่าเตรียมอ่าเมียนยาเรียบร้อยแล้วแม่นบ่คะเราก็จะต้องแล่นไปอ่าเยี่ยมปู่ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ฟ้าวกลับมาเพราะว่าทิ้งย่าไว้บ้านผู้เดียวเนาะค่ะแล้วก็ คือบอกง่ายๆเพิ่นบ่มีลูกเพิ่นมีลูกชายคนเดียวกับแฟนอันนี่แหละค่ะ เราก็เลยต้องแล่นหน้าแล่นหลังอันก็เลยเนาะสวอยลอยลงค่ะพี่น้องช่วงนี้แต่ว่าก็ สู้ๆค่ะเพราะว่า คือ ปู่อาจจะอยู่โรงพยาบาลประมาณสองอาทิตย์กว่าจั่งค่อยจะได้ออกเนาะแต่ก็บัดเทื่อนี้ก็บ่รู้ว่ายามใดว่า ปู่น่ะจะย่างได้เนาะแต่ว่ามื้ออื่นน่ะ ผ่าตัดได้สามมื้อเลยค่ะมื้ออื่นเขาจะลองให้หัดย่างเบิ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่า จะย่างได้เร็วขนาดนั้นบ่เพราะว่าผ่าตัดได้สามมื้อมื้ออื่นจะให้ลองหัดย่างล่ะ คือเขาจะให้โรงพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลนั้นหม้องผ่าตัดอ่าสี่มื้อแม่นบ่หลังจากนั้นก็สิส่งไปอีกโรงพยาบาลหม้องหนึ่งที่ แบบว่าเฮ็ดอ่ากายภาพหัดย่างแบบนี้เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะอันก็บ่ ผ่าตัดคล้ายๆผ่าตัดใส่เหล็กในเข่าแบบนี้ อันเนี้ยอันบ่รู้ว่าจะย่างได้เร็วบ่เนาะว่าอ่าเคยเสิร์ชๆเบิ่งก็ อาจจะย่างได้ สองสามเดือนจั่งค่อยสิย่างได้แต่ว่าปู่บอกว่าหมอฉันบอกว่าสองอาทิตย์ฉันก็ย่างได้แล้วนะ <laughs> ก็ย่างถนัดแต่ว่าอันว่ามันก็อาจจะขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของคนนำคือกันเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าปู่สิย่างได้เร็วบ่เนาะ เพราะว่า อันนี้แค่ว่าสามมื้ออ่า อันก็เริ่มสวอยแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่เช้าจะว่าฮอดนอนกักเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่า ก็ว่ากำลังเฮ็ดวิดีโอบ่โดนน่ะกำลังเว้าว่าเจ้าของสบายอยู่ กับข้าวกับข้าวก็บ่ได้เฮ็ดอันแต่ว่าก่อนหน้าก่อนปู่ <laughs> มาอยู่ประจำมีแต่ปู่เฮ็ดกับข้าวให้กินเนาะค่ะอันนี้เราต้องเฮ็ดเอง เช้าเว้นแลงเช้าเว้นแลงแต่ว่าตอนเช้าก็ดีอยู่อย่างหนึ่งว่าเราก็ เบรกฟาสต์ง่ายๆเนาะบ่ได้อิหยังมากมาย แต่ก็เอ่อ อันนี้เพิ่งใหม่ๆบางมื้อก็อาจจะออกไปกินข้าวนอกบ้านอยู่อ่าแต่ว่า ก็มันเพิ่ง สองสาม มื้อเองเนาะค่ะเพราะว่าปกติอาทิตย์ละเทื่อเราหรือว่า สองเทื่อต่อมื้อเราก็จะไปกินข้าวนอกบ้านกันเนาะเพราะว่าเราบ่อยากเฮ็ดกับข้าวตลอดและอีกอย่าง อันน่ะก็บ่ถนัดที่จะเฮ็ดอาหารอิตาเลียนแล้ว คือย่าเลาก็บ่กินอาหารไทยแบบนี้แม่นบ่คะถึงทั้งปู่ทั้งย่าก็คือบ่บ่บ่กินอาหารไทยเลย บัดทีนี้ อ่าอีสานเฮ็ดอิตาเลียนน่ะค่ะพี่น้อง <laughs> มันสิออกมาเป็นจั่งใดแต่ว่า เราก็เฮ็ดส่ำที่เราเฮ็ดได้หั้นแหละเนาะค่ะเนาะโอ๊ย นี่นี่แหละช่วงนี้อันจะยุ่งๆแน่บางเทื่อ อันก็อาจจะบ่มีเวลาเฮ็ดวิดีโอแต่ว่าอ่าช่วงแลงช่วงแลงๆก่อนจะมาอาบน้ำน่ะ ถ้าอันมีเวลาอันก็จะพยายามลงวิดีโอเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ก็ <laughs> ช่วง ปีนี้เจอศึกหนักค่ะเจอศึกหนักเนาะค่ะพี่น้องเนาะเออ เดี๋ยวจั่งใดก็ต้องต้องสู้กันไป <laughs> สู้กันไปเนาะ อืม ก็ สามีนางคันนางรู้จักเบิ่งอ่า เบิ่งคนคนเฒ่าอิหยังแบบนี้คนแก่ช่วยเออเราก็สิโอเคอยู่เนาะอันนี้นางบ่รู้เบิ่งเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะคันว่าเรื่องคนเฒ่าคนหยังแบบนี้ ขนาดพ่อแม่เจ้าของนางก็เบิ่งบ่เป็นเนาะเพราะว่าอย่างเพิ่นก็เป็นผู้ชายนำเนาะค่ะแล้วนางแล้วก็บ่ถนัดเรื่องนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เออนั่นแหละ อันก็มาแบบ มา เฮ็ดวิดีโอพูดคุยเพราะว่าอันจะพยายามเฮ็ดวิดีโอลงเรื่อยๆเนาะค่ะอันบ่อยากขาดขาด นอกจากอันบ่มีเวลาอีหลีก็อ่าจั่งค่อยจะบ่บ่เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง คันบ่มีเวลาอีหลีอีหลี <laughs> แต่ว่าสามมื้อนี่น้อยแรงที่จะมีมีเวลาจับโทรศัพท์นอกจากตอนที่กินข้าวแลงแล้วก่อนอาบน้ำแบบนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแบบนี้เนาะได้มีเวลาจับโทรศัพท์ บัดทีนี้ ย่านอนสี่ทุ่มครึ่งแม่นบ่ค่ะ อันนอนห้าทุ่ม อ่าสี่ทุ่มครึ่งพาย่าเข้าที่นอนแล้วแล้วอีกครึ่งชั่วโมงที่อันจะมีเวลาจับโทรศัพท์แต่มื้อใดอันเหนื่อยแรงก็สินอนเลยค่ะบ่ได้มีเวลาจับโทรศัพท์เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเดี๋ยวกะมาพูดคุยแค่นี้ซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายรักษา สุขภาพค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ